สบายดีพี่น้องเมื่อนี้เอามาปั่นมันพี่น้องเอ้ยมันทางรถก็มีอยู่เนาะยังบ่แล้วพี่น้องกำลังเอาก็ได้สองสองแผ่นอันนี้ก็มีอีกทางรู้ก็เป็นหน้าเนาะเป็นหน้าแซงเด้อพี่น้องเด้อ ดำนาแซงกับบรรยากาศยามตะเป็นตุกดินแล้วโอ้งามเลยธรรมศาสตร์เป็นธรรมศาสตร์อยู่นอ่แถวนี้เนาะเสียงกบเสียงเขียนห้องเซ่อๆเป่น้องเลยก็มาทางนี้เข้าก่นพักผ่อนเนาะใกล้สิซสิบต่อแล้ว ขอบใจผู้ที่ว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ